ความท้าทายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อาจารย์น้ำนุ่นผู้ร่วมสร้างคนรุ่นใหม่ในสายงานด้านการสื่อสารกับความท้าทายในการค้นหาแรงบันดาลใจใหม่ๆในสถานที่ต่างๆไปพร้อมกับรถคู่ใจท่ามกลางโลกในยุคที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว
เป้าหมายของเราคือต้องทันทุกการเปลี่ยนแปลงและวางแผนล่วงหน้าเพื่อเตรียมพร้อมรับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอค่ะแต่การได้มีโอกาสทดลองสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะกับเรื่องอะไรหรือแม้กระทั่งกับรถคู่ใจก็ต้องมั่นใจก่อนว่ามันดีจริงๆ
คุณแบงค์กับธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงอย่างเคมีเกษตรที่ต้องวิ่งรอกหาลูกค้าเพื่อเปิดตลาดใหม่ๆรวมถึงการจัดส่งสินค้าที่รวดเร็วทันใจสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า
สำหรับผมเวลาเป็นเงินเป็นทองแรงมีเท่าไหร่ใส่ให้เต็มร้อยถ้าเราช้าเพียงนิดเดียวเราอาจเสียลูกค้าได้เราเลยต้องเตรียมทั้งรถทั้งคนให้พร้อมรับบทหนักอยู่เสมอครับ
คุณมิ้งเป็นเชฟขนมหวานที่มีหลายภารกิจในหนึ่งวันซึ่งนอกจากจะอบขนมอยู่หน้าเตายังต้องจัดสรรเวลาเพื่อขับรถส่งขนมตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งและยังต้องคอยหาซื้อวัตถุดิบต่างๆด้วยตัวเองมากไปกว่านั้นคุณมิ้งยังมีงานเปิดคอร์สสอนทำขนมและเป็นที่ปรึกษาให้กับร้านอาหารต่างๆอีกด้วย
หน้าที่ที่เราต้องทำในแต่ละวันมันเยอะมากเลยค่ะ ทั้งออกไปซื้อวัตถุดิบเอง กลับมาทำขนม ส่งขนม แล้วก็ต้องออกไปสอนด้วยแทบไม่ได้หยุดพักเลยค่ะ แต่เป็นความท้าทายที่สนุกมากทำให้เราได้ฝึกและสามารถจัดการเวลางานในแต่ละวันได้อย่างลงตัวเลย แต่ที่กลัวจริงๆ คือเรื่องรถที่ใช้เดินทางในทุกๆวันเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเราใช้รถมาหลายปีแล้ว ถ้าเกิดปัญหากลางทางขึ้นมางานจะเสียหมด
คุณโอ๊ตที่ต้องเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อรับเหมารีโนเวทอาคารรวมถึงการวิ่งหาวัสดุในแต่ละพื้นที่รถที่ใช้เลยต้องลุยได้หลากหลายรูปแบบไปได้ทุกพื้นที่
งานรับเหมาก่อสร้างต้องการคนที่ลุยงานหนักได้ครับ เป็นความท้าทายที่ผมต้องเจออยู่ตลอด แต่ที่ยากกว่าก็คือ ตัวเราเองจะต้องฟิต ต้อง fresh และต้องมีความรับผิดชอบสูง โดยเฉพาะการไปให้ทันเวลาที่นัดหมาย ยิ่งเราไปก่อนเวลาได้ก็จะยิ่งดีครับ ดังนั้นเรื่องรถผมจึงให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะต้องพร้อมที่จะลุยไปด้วยกันได้ทุกที่ แต่ถึงแม้จะเป็นรถใหม่ ถ้าเราไม่ดูแลให้เครื่องยนต์ฟิตก็มีสิทธิ์ที่จะพังกลางทางได้เหมือนกันครับ แล้วงานเราก็จะพังไปด้วย
ชีวิตท้าทายกันแบบนี้แล้วมีวิธีรับมือกันอย่างไรครับ
ด้วยความที่เราเป็นคนรักในงานที่ทำและเราก็รักรถด้วยเพราะงานทำให้เราได้ใช้ชีวิตส่วนรถก็เหมือนแขนขาที่พาเราไปสู่จุดหมายก็จะให้ความสำคัญกับทั้งสองอย่างเรื่องงานเรามีการเตรียมข้อมูลที่จะสอนเอาไว้พร้อมล่วงหน้าอยู่เสมอค่ะแต่ต้องคอยอัปเดตข้อมูลใหม่ๆให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆในปัจจุบันที่เราออกไปเจอมานอกจากนี้นะคะยังต้องคิดด้วยว่านิสิตอาจจะถามอะไรเราในห้องเรียนบ้างและเราต้องเตรียมคำตอบเพื่อตอบให้ได้ทุกคำถามก็เลยติดนิสัยว่าเราต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมเสมอในทุกๆเรื่องค่ะอย่างเรื่องรถก็ต้องคอยดูแลอยู่ตลอดและเติมน้ำมันให้พร้อมเดินทางได้เสมอเลยไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทางเลยค่ะ
สิ่งที่ผมให้ความสำคัญที่สุดในแต่ละวันคือการตรงต่อเวลาผมไม่เคยผิดนัดไม่ว่าจะส่งสินค้าหรือเวลาไปให้คำปรึกษาแก่เกษตรกรและต้องคอยดูแลให้รถมีแรงมีกำลังอยู่ตลอดจะได้ไปทุกที่ทุกเส้นทางยิ่งรถเก่าใช้มานานแบบนี้ยิ่งต้องดูแลเครื่องยนต์ให้ทำงานได้ดีเหมือนใหม่อยู่เสมอ
มิงเริ่มจากการวางแผนจัดสรรเวลางานของแต่ละงานในทุกๆคืนล่วงหน้าค่ะ เราต้องดูว่าเช้าวันถัดไปเราต้องทำอะไรบ้าง ต้องไปไหนบ้าง มันก็จะง่ายขึ้น แต่ด้วยความที่เราอยู่ในกรุงเทพทุกคนก็จะรู้ว่ารถมันติดขนาดไหนนะคะ ดังนั้นเรื่องที่สำคัญก็คือเราต้องเผื่อเวลาตื่นให้เช้าขึ้น เพื่อไปซื้อวัตถุดิบและทำขนมให้เร็วขึ้นแต่กับรถที่เราใช้มาเกือบ สิบ ปีแล้วเราก็จะดูแลเป็นพิเศษค่ะ อะไรที่เขาว่าดีที่สุดสำหรับรถเราก็เลือกแต่สิ่งนั้น จะได้ไม่ต้องขับไประแวงไปว่าจะถึงจุดหมายหรือเปล่า เพื่อไม่ให้เสียงานค่ะ
การดีลงานกับลูกค้า หรือว่าทีมช่าง ร้านค้าวัสดุก่อสร้างต้องชัดเจนครับ ว่าอยากได้สเปคแบบไหนก็ต้องเป็นไปแบบนั้น แต่ถ้าทำไม่ได้จริง ๆ ก็ต้องหาทางออกที่ทุกฝ่ายยอมรับได้ครับ บางทีโทรคุยอย่างเดียวก็ไม่จบครับ เราต้องวิ่งไปหน้างาน วิ่งไปโรงงาน เพื่อให้เห็นกับตาตัวเอง เลยต้องมีตัวช่วยย่นระยะเวลาในการเดินทาง อย่างรถแรงๆลุยๆ ให้เราไปถึงจุดหมายได้อย่างรวดเร็ว มีเวลาเตรียมงานที่มากขึ้น ปัญหาอะไรที่จะเกิดก็อาจจะน้อยลงครับ
ดูเหมือนว่ารถคือสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคนเลยนะครับ แล้วแต่ละคนดูแลรถคู่ใจกันยังไงบ้างครับ
เช็ครถตามกำหนดและเลือกเติมน้ำมันที่ดีมีคุณภาพเท่านั้น อย่างน้ำนุ่นนะคะ เลือกเติมน้ำมัน Shell V-Power ค่ะ ใช้มาตั้งแต่ออกรถใหม่ๆ เพราะว่าคุณพ่อแนะนำน้ำนุ่นเองก็เห็นด้วยว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับรถเรา แล้วตอนนี้นะคะได้ลองเติมน้ำมัน Shell V-Power สูตรใหม่ ความรู้สึกคือมันเร่งได้เร็วกว่าเดิม ชอบมากเวลาออกต่างจังหวัดขับยาวๆ หรือขับในเมืองก็ดีค่ะ โดยเฉพาะตอนช่วงเร่งเครื่องทำให้เครื่องออกตัวได้ง่ายและขับสบาย รู้สึกเลยว่าช่วยทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้ดีจริงๆ ยิ่งมั่นใจว่าดีกว่าเดิมแน่ๆ ทำให้อุ่นใจทุกครั้งที่ขับเลยค่ะ
ถ้าอยากให้รถมีพลังดูแลง่ายๆครับ ก็เติมน้ำมันที่ช่วยให้รถขับดี มีแรง มีพลังมากขึ้น อย่างน้ำมัน Shell V-Power สูตรใหม่ ที่ช่วยให้เครื่องยนต์กลับมาทำงานเหมือนใหม่ ผมรู้สึกมั่นใจในคุณภาพ ใช้ดีและปลอดภัยกับเครื่องยนต์จริงๆครับ
ตอนเราออกรถใหม่ๆ ศึกษาคำแนะนำจากคนในคลับที่เขาใช้รถมาก่อนเราค่ะ ว่าต้องดูแลยังไงบ้าง แต่คำแนะนำที่ชอบและใช้มาตลอด คือการเติมน้ำมันเกรดพรีเมียมอย่าง Shell V-Power ค่ะ เพราะว่าดีสำหรับรถเราและหลายๆ คนก็ confirm มาค่ะ เราลองใช้ดูรู้สึกถึงความแตกต่างจริงๆ ค่ะ รถเร่งได้ดีมากขึ้น ยิ่งตอนนี้เป็นน้ำมัน Shell V-Power สูตรใหม่ พอใช้กับรถเก่าอย่างรถเราคันนี้นะคะทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าเครื่องยนต์ยังทำงานได้ดีเหมือนใหม่จริงๆค่ะทำให้ขับรถได้อย่างมั่นใจมากขึ้นค่ะ
หัวใจสำคัญของรถก็คือเครื่องยนต์ครับ รถทุกคันที่ผมใช้ ผมก็จะดูแลเครื่องยนต์ให้ดีเต็มร้อยอยู่เสมอ การเติมน้ำมันก็เหมือนการดูแลเครื่องยนต์ ผมก็ลองมาหลายตัวครับ แต่มาจบที่ Shell V Power ครับ จริง ๆ ต้องบอกว่าช่วงแรกที่ผมเติมเนี่ยก็ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไร เพราะว่าน่าจะยังผสมกับน้ำมันเก่าที่ยังเหลือเยอะอยู่ แต่พอปล่อยน้ำมันใกล้หมดแล้วมาเติม Shell V Power เต็มถัง ตอนเร่งช่วงต้นวิ่งดีเลยครับ เครื่อง smooth ไปจนถึงความเร็วปลาย แรงได้ตลอดทาง และที่เห็นได้ชัดก็คือตัวเลขกิโลเมตร ต่อการใช้น้ำมัน หนึ่ง ลิตรเนี่ยมากขึ้นครับ คุ้มค่าจริง ๆ ยิ่งตอนนี้เป็นน้ำมัน Shell V Power สูตรใหม่ ช่วยผมมั่นใจ และไม่ว่าจะไปเส้นทางแบบไหนลำบากแค่ไหนก็สามารถลุยไปด้วยกันได้ครับ
ที่ทุกคนเลือกใช้น้ำมัน Shell V-Power สูตรใหม่ เพราะนี่คือน้ำมันคุณภาพเกรดพรีเมียม สูตรที่ดีที่สุดจาก Shell ที่ช่วยทำความสะอาดและปกป้องการก่อตัวของคราบตะกรันบนชิ้นส่วนสำคัญของเครื่องยนต์ได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยฟื้นฟูสมรรถนะของเครื่องยนต์ให้กลับมาทำงานเหมือนใหม่ และทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ จะรถเก่าหรือรถใหม่ก็สัมผัสถึงพลังทุกครั้งที่ขับด้วยน้ำมัน Shell V-Power สูตรใหม่
ถ้ารักรถเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับรถ เติมน้ำมัน Shell V-Power สูตรใหม่ พอได้ขับคุณจะรู้ว่ารถที่เรารักมันดีจริงๆ
ถ้าพลังในการบรรทุกคือสิ่งที่คุณต้องการ ลองน้ำมัน Shell V-Power สูตรใหม่สิครับ แรงดีไม่มีตก ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยครับ
จะรถใหม่หรือรถเก่าแบบนี้ก็ต้องดูแลเครื่องยนต์ให้ดีให้ทำงานเหมือนใหม่อยู่เสมอด้วยน้ำมัน Shell V-Power สูตรใหม่ค่ะ
ไม่ว่าเส้นทางจะใกล้หรือไกล ต้องลุยแค่ไหน น้ำมัน Shell V-Power สูตรใหม่ คือตัวช่วยให้เรามีแรงมีพลังในทุกเส้นทางครับ